อบเห็นทั้งคู่นั่งร่วมโต๊ะอาหารข้างๆกันอย่างใกล้ชิด ส่วนความจริงจะเป็นอย่างไงจริงหรือไม่ที่ทั้งคู่กำลังแอบปลูกต้นรักกัน เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปค่ะ ลือสนั่นเบลล่าราณีแคมเปนกำลังออกเดทกับหนุ่มวินชวินเจียรวนนท์นักธุรกิจทายาทตระกูลหมื่นล้านของเครือเจริญโภคภัณฑ์เนื่องจากมีชาวเน็ตตาดีแอบเห็นทั้งคู่นั่งร่วมโต๊ะอาหารข้างๆกันอย่างใกล้ชิด ส่วนความจริงจะเป็นอย่างไงจริงหรือไม่ที่ทั้งคู่กำลังแอบปลูกต้นรักกัน เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปค่ะ คลิปนี้เรามาเปิดวาร์ปหนุ่มวินชวินเจียรวนนท์ทายาทซีพีชายหนุ่มที่กำลังเป็นที่จับตามองว่าจะใช่ผู้กุมหัวใจของเบลล่าราณีแคมเปญหรือไม่กันค่ะ หนุ่มวินชวินเจียรวนนท์เป็นลูกชายของคุณขจรเจียรวนนท์กรรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดค่ะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและกรรมการบริหารกองทุน9เบซิล เรียกว่าเป็นหนึ่งในนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปัจจุบัน และยังมีธุรกิจอีกหลายธุรกิจอยู่ในมืออีกด้วย หนุ่มวินเริ่มต้นสนใจด้านการลงทุนเมื่ออายุ 22 ปี และในปี 2014 ได้ก่อตั้ง 2W Group จากนั้นในปี 2018 ได้ก่อตั้ง Night Basil ธุรกิจบริหารจัดการกองทุน Private Equity ที่เน้นการลงทุนในบริษัทอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ ทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งที่ผ่านมาเบลล่าได้ให้สัมภาษณ์กับหลายรายการว่า ตอนนี้พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่แล้ว และล่าสุดเบลล่าเองก็ได้เผยคุณสมบัติ 3 ข้อที่ผู้ชายต้องมีถ้าจะเป็นแฟนกับตน ข้อแรกต้องเป็นคนจิตใจดี รักครอบครัวรักสัตว์ อาจจะเป็นเพราะเบลล่ามีพื้นฐานแบบนี้เลยอยากให้เขามีเหมือนเรา ข้อ 2 คือเข้ากับครอบครัวเข้ากับที่บ้านโดยเฉพาะกับคุณแม่ได้ ซึ่งเป็นเรื่องไม่ยากเพราะคุณแม่เบลเข้าได้กับทุกคนค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทั้งในแง่ของไลฟ์สไตล์และสิ่งที่เราให้ความสำคัญ เช่น เบลจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการแบ่งปัน ความซื่อสัตย์ ถ้าเราไม่ได้มองตรงนี้เหมือนกันก็คงจะไม่เหมาะ รวมไปถึงต้องเข้าใจถึงการทำงานของเราด้วย ย้ำไม่ได้มองผู้ชายที่เงิน เพราะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืน และไม่ชอบผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติและไม่เห็นคุณค่าของตน เรียกว่างานนี้คงต้องรอทั้งคู่ออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์กันอีกครั้ง ซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆได้รู้กันค่ะ